หน่วยการเรียนรู้ รู้จักชีวิตสัตว์ ระดับชั้นประถมวัยปีที่1 โรงเรียนปีชานุศาสตร์ เด็กๆมาเรียนรู้และรู้จักชีวิตสัตว์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ประเภทของสัตว์ ประเภทของสัตว์มี2ประเภทคือ สัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยง สัตว์ป่าได้แก่ ช้าง เสือ สิงโต ส่วนสัตว์เลี้ยงได้แก่ แมว สุนัข และนกค่ะ สัตว์ป่าคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า หากินเองตามธรรมชาติ ส่วนสัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่มนุษย์เลี้ยงดู ให้ที่อยู่อาศัย และให้อาหาร และสัตว์ที่เด็กๆพบเจอในสวนสัตว์ คือสัตว์ป่าที่มนุษย์นำมาเพื่อให้เราได้ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของสัตว์ป่า หัวข้อต่อมาคือ ชื่อและลักษณะของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงดู ให้อาหาร ให้ที่อยู่ รักษายามเจ็บป่วย โดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้งาน เป็นอาหาร หรือเป็นเพื่อน สัตว์เลี้ยงมีลักษณะต่างกัน และมีชื่อเรียก เช่น สุนัข แมว ไก่ ผู้ที่ดูแลสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ ต้องเป็นผู้ที่ให้ที่อยู่อาศัย และให้อาหารแก่สัตว์เลี้ยงพวกนี้ เพราะเขาไม่สามารถไปหาอาหารทานเองได้ อาหารและที่อยู่ของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง เช่น สุนัข แมว ที่อยู่ของเขาก็คือบ้านของเด็กๆที่เด็กๆเป็นผู้เลี้ยงดู ส่วนอาหารของเขา แมวจะกินปลา ส่วนสุนัขจะกินอาหารของเขาเองค่ะ หรือกินกระดูกนั่นเอง หมูจะอาศัยอยู่ในเล้า กินเศษอาหารและรำอ่อน ไก่จะเลี้ยงอยู่ในเล้าเช่นเดียวกันค่ะ อาหารของไก่คือข้าวเปลือกค่ะ สัตว์เลี้ยงชนิดต่อมาที่คนนิยมเลี้ยงก็คือ วัว อาหารของวัวคือต้นหญ้า วัวสามารถเลี้ยงเพื่อนำมาเป็นอาหารได้ เช่น นมของวัวสามารถนำมาดื่มได้ เนื้อของวัวสามารถนำประกอบอาหารได้ค่ะ สัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งอย่างที่คนนิยมเลี้ยงก็คือนก นกจะเลี้ยงอยู่ในกรง อาหารของนกคือหนอนหรือแมลงตัวเล็กๆค่ะ ประโยชน์และการดูแลสัตว์เลี้ยง ประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงคือเลี้ยงไว้เพื่อใช้งาน เป็นอาหาร และเป็นเพื่อน สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานคือม้า สัตว์ที่เลี้ยงไว้ทำอาหารคือไก่ และสัตว์ที่คนนิยมเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนคือสุนัขและแมวค่ะ การดูแลสัตว์เลี้ยงเมื่อสัตว์เลี้ยงของเรามีอาการป่วย เราควรนำสัตว์เลี้ยงของเราไปรักษากับสัตวแพทย์ที่เชี่ยวชาญ เพื่อให้เขาได้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปค่ะ การบ้านในหน่วยนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวเด็ก เปิดไปที่หน้า 7 ถึงหน้า 11 ค่ะ หน้าที่ 7 ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับรูปภาพสัตว์ที่เด็กๆเคยเจอ หน้าที่ 8 ให้เด็กๆฟังข้อความและระบายสีภาพให้สวยงาม หน้าที่ 9 ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับรูปภาพที่ต่อจากภาพด้านหน้าค่ะ หน้าที่ 10 ให้เด็กๆฟังข้อความแล้วขีดเส้นเฉียงลงในช่องวงกลมและระบายสีภาพให้สวยงาม หน้าสุดท้ายหน้าที่ 11 ให้เด็กๆลองสังเกตภาพข้างบนและภาพข้างล่าง แล้วให้เด็กๆขีดเครื่องหมายกากบาทลงในภาพที่ 2 ด้านล่าง ที่ไม่เหมือนกันกับภาพข้างบนค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปได้เลยค่ะ